มาครับตัวตึงเกมเมอร์วันนี้ขอเสนอ ทาเคฟุสะคุโบะปีกตัวจี๊ดจากแดนอาทิตย์อุทัยที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังหมายปอง จะจี๊ดจ๊าดแค่ไหนในเกม FC Mobile เนี่ยไปดูกันเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop เลยนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมง่ายได้ทั้งเพจและ Line ปลอดภัยเติมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยครับครับสำหรับทาเคฟูสะคุโบะตัวนี้ก็เป็นตัว Laliga ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งผมเปิดได้จากแพ็ค สามพัน เพชร เมื่อนำมาตีเป็นเม็ดแดงแล้วเนี่ย โอ วี อาร์ ของเขาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปด และได้ทำการอัพเลเวลการฝึกเป็น ยี่สิบห้า ทำให้ฝีเท้าเนี่ยขึ้นไปสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แล้วก็สภาพร่างกาย แปดสิบสาม นะครับ ส่วนสูงที่ให้มาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ น้ำหนัก หกสิบสี่ เท้าที่ถนัดเป็นซ้าย ห้า และขวา สี่ ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็คือ อาร์ ดับเบิลยู หรือว่าปีกขวานะครับ ค่าพลังงานที่ให้มา สี่ ดาว แล้วก็ท่าสกิล สี่ ดาวเช่นเดียวกัน แต้มสกิลที่ได้จากการอัพเม็ดแดงนะครับ ผมไปอัพเป็นสายฟ้านะครับ เพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วและว่องไวให้กับทาเคฟูสะคุโบะตัวนี้ คุณสมบัติที่ให้มาเนี่ยมีเหนือชั้นกับปั่นโค้ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีของปีกกึ่งของหน้าตัวนี้มากๆนะครับ work rate ของเขาเนี่ยเป็นสูงปานกลาง ซึ่งก็เหมาะกับตำแหน่งที่เขาเล่น ในเกม FC Mobile นะครับ จะโดดเด่นแล้วก็จี๊ดจ๊าดแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ไปครับ
About the weather.
มา ครับทาเค
I'm Derek Ray in the commentary position for a terrific contest.
ฟูซะคุโบะก็ จะลงในตำแหน่งปีกขวาในทีมของผมนะครับ
What do you anticipate seeing, Stuart?
เริ่มต้น ตาที่หนึ่งเคสโปเคลียร์มา
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
บอลไปอยู่ ที่วิดิตครับ
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
คืนเข้ากลางให้กับโซ คาเตส จ่ายเข้า ในมาที่ ราฟาเอลเอาเลยครับ ออก ขวามาแล้วก็จ่าย ไวมาที่
What more could you ask for?
คุโบะครับ ไปที่ฮัมซิกโดนสกัดเอาไว้ มองได้บอลแล้วก็จ่ายต่อมาที่ปีแรสไปที่เอ็มบัปเป้ไหลทะลุช่องมาซีดานครับซี
Robert Pires. Kylian Mbappe. Now Zidane,
ดาน วนอยู่
promising move from Barcelona.
จะจ่ายเข้าในซีดานยังปั๊มไม่ได้ครับ เอ็มบัปเป้ได้สับขาลอกแล้วก็ซัดไกลหน่อยเออต้องเซฟ
Scissoring from the
เตะมุมเข้ามาครับตรงนี้โดนโขกมาโดยเฟอร์ดิ นานด์เคสโป
threat averted for now by Ferdinand.
ได้ตอกส้นหนีไปเอายังไถไปได้อยู่ครับ แล้วก็ไหลออกขวาให้กับ ราฟาเอลเลอา
Rafael Leao.
เลอาได้บอลครับ จ่ายไวมาที่ฮาโต้คือมาที่เคสโป
Hernan Crespo.
จ่ายมาที่โซคาเตสครับ
Socrates.
ชิปนิ่มๆมาเลเอาแล้วก็ปั่นด้วยขวาครับนำ
Real chance. And a goal!
ไปหนึ่ง
Now they've broken through.
ประตูต่อศูนย์ ครับ
one nil here. And back underway.
เริ่มต้นเขี่ยมาแล้วครับ เปดี้ซาร่ามาที่สโค
one nil it is.
ย้อนกลับ มาที่ซาร่าครับ
Mo Salah.
ซีดานออกขวาไปเลยฟิมปงจ่ายไวมาเปดี้
Zinedine Zidane. Jeremy Frimpong.
แล้วก็มาที่เอ็มบัปเป้ครับ
Passing it accurately. Well, he's certainly not alone.
เอ็มบัปเป้ไหลมาให้ซาร่า ซาร่าเลี้ยงล็อกวนอยู่จับขา ล็อกและโดนทำฟาวล์โดยโซคาเตส
Well, didn't go to plan in the end. The free kick decision goes the way of Barcelona.
สโคไปตั้งบอลรออยู่ครับ แล้วก็ปั่นลูกนี้หน่อยเออต้องเซ
What an accurate free kick.
ฟ
Ferdinand.
บอลอยู่ที่เฟอร์ดินานด์ไปที่ฮัมซิกครับ
Hamšík.
มาที่ตูรามอ้าวโดนแย่งไปได้โดย
Lilian Thuram.
ปีแรสครับ
Good tackle.
สับหลอกแล้วก็จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ตอกโซนหนีมาปีแรสยังได้บอลอยู่
Mbappe.
ยังโยก สับเลี้ยงโลวนอยู่ครับแล้วก็ปั่นน้อยเออต้องเซฟ
Making a bit of headway. Couldn't grab hold of it.
ครับลูกหาโต้ใจเอาไปเข้าทางเอ็มบัป
And there it is.
เป
I think it's a good initial save.
้
I'm not sure he could have done much more.
หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งไปครับ
Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
ตูราม ได้มาที่คูโบะคูโบะหมุนแล้วก็หนี มาได้
And so thirty minutes left for play in this one.
ครับกระชาก ไปจนสุดเส้นหลังเปิดมาให้เคสโปมง แล้วก็
Couldn't quite hang on.
ซ้ำโดย เคสโปดอกที่สองครับ
In it goes! And the second time of asking, and the keeper feels... Well, Barcelona restart the game.
เริ่มเคลียร์กันใหม่ครับ ซีดาน
Will that goal have the effect of stinging them into action?
จ่ายไปที่ซาร่ามาที่สโคเอ็มบัปเป้ได้ไหลมาที่เปดี้ครับโดนปั๊มออกมาแต่ยังติดอยู่
Mbappe. Pedri. Zidane on the ball.
บอลไปอยู่ที่เอ็มบัปเป้ครับเปดี้ล็อกแล้วก็จัดจ่ายแต่ติดฮา
Pedri. Teammates available. A fine reading of the situation.
โต้ ไหลเข้าในมาที่โซคราเตสครับจ่ายมาได้ที่เคส โป
twenty minutes to go.
ไปที่คูโบะครับคู โบะชิปยาวๆ
Good looking pass. A real opening now.
มาที่เลเอาเลยครับกระชากมาคืนที่คูโบะซัด
And in range.
เข้าไปเป็น
And there it is!
สามประตูต่อ
A two-goal cushion now, and they just need to keep the concentration.
หนึ่งเลย ครับลูกนี้ คืนกลับไปให้คนจ่ายนะครับ
Well, that's a tale of four goals in this match now.
เริ่มเคลียร์ เปดี้ได้ บอลมาที่ฟิมปง
three one it is. Pedri.
เปดี้ยังได้อยู่ครับวนอยู่แล้วคืนมาที่ฟิมปงเข้ากลางมาที่เอ็มบัปเป้เลยครับจ่ายมาแต่ไปติดวิ
Frimpong. Mbappe. Well, that takes the wind out of their sails.
ดิตยังปั๊มกลับ คืนมาได้ครับแล้วก็อยู่ที่ฮาโต้
Great defending.
วิดิตได้บอลเปิดข้ามมาทางฮัมซิกเลยครับไปที่คูโบะ
Marek Hamšík.
คูโบะสับหลอกอยู่ แล้วก็ล็อก
Well, the seconds are ticking away, and the home side in
กลับมาแต่โดน ออกไป
Between the two teams. For most of the game, they've dictated the play
ทุ่มโดย คาร์ลอสครับปี แลสส่งเข้าในมาซี
and they've created some really good chances.
ดาน เอ็มบัปเป้ ได้ครับไปที่ปีแลสใหม่อีกทีปี
I think it's been an excellent performance.
แลสสับขาหลอกหนีตูรามยังไงครับยังโยกหลอกหลบไปได้อยู่ยังเลี้ยงอยู่แล้ว
And space to cross it.
ก็ตูราม
The referee blows for full time.
สกัดหมดเวลาการแข่งขัน
It ends. What did you anticipate seeing, Stuart?
ไป ตาที่
Well, both teams know they need to start the game well here, try to dominate the midfield area and get their creative players on the ball.
สองครับ ฝ่ายตรงข้ามจะ เริ่มเคลียร์ก่อน บอลอยู่ที่ ซาร่าครับ
This should be an interesting game, I think.
ออกไปที่เจอราร์ดไหลเข้า ในมาเฟอร์ดิ
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
นานตูรามได้บอลครับ ติดตูรามอีกทีหนึ่งมาที่เฟอร์ดินานด์ครับ
Lilian Thuram. And Ferdinand with it.
เปิดข้ามมาทางฮาโต้เลยไหลมาที่เลอาเลอากระชากออกมาแล้วก็ล็อกกลับหลังโซคราเตสเปิดยาวๆไปที่คูโบะจะโดนสกัดไว้ได้ก่อน
On the ball, Rafael Leao. Socrates. Steven Gerrard.
บอลไปอยู่ที่ยองลีครับมาที่เอโต้
Henry.
สับขาโยกหลอกอยู่แล้วกลับคืนมาทางอองลีอองลีโยกออกซ้ายแล้วหลบตูรามมาได้แล้วครับอองลียังกระชากมาอยู่แล้วก็
Thierry Henry. Henry.
จะยิงแต่โดนเฟอร์ดินานด์มาจิ้มไว้บอลไปที่คูโบะครับคูโบะลากออกไปทางริมเส้นด้านขวาครับ
And still they wait for the chance. And continues his run.
กระชากไปเรื่อยแล้วครับยังไม่มีตัวเข้าครับลูกนี้คูโบะล็อกเข้าในเอายังได้
Top-notch defending, but the chance still there.
อยู่สับ หลอกอีกหนึ่งทีแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายครับเข้าไป
And a goal!
เป็นหนึ่งประตู
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
ต่อศูนย์ ครับ โอ้โหลากมาไกลมาก
Well, Back underway.
ซาร่า
Will that goal have the effect of stinging Liverpool into action?
เขี่ยมาครับ ที่อลอง โซคืนกลับไปที่ตูเล่เข้าในมา
Yaya Toure.
ที่ซาร่าครับเจอราดได้
And the ball with Gerrard.
ไหลออกทางด้านซ้ายไปให้กับอองลี
Capdevila. Thierry Henry.
มาที่เจอราด
Steven Gerrard.
ชาบีลองโซครับเอโต
Fine build-up as they look to add to their advantage.
โดนจิ้มเอาไว้ครับ แล้วก็บอลไปถึงคูโบะ
Alert defending.
เข้าในมาที่ฮัมซิกครับจ่ายกลับคืนไปที่
Hamšík.
คูโบอีกทีตอกส้นครับแล้วลาก
Takefusa Kubo.
ไปทาง
Well, using the space really well, but now can they push on?
ขวาอีก แล้วครับแล้วลูกนี้เปิดเข้าในมาล้นไปนิดนึงมงคืนไปแต่ก็โดนดักไว้
Yaya Toure. Mo Salah.
บอลอยู่ที่ซาร่ามา ที่เอโต้ครับ
And Eto'o.
เอโต้โยกหลอกจ่ายเข้าในไปที่เจอราร์ด
Gerrard.
ไหลมาที่อลองโซครับอลองโซ
Now with Alonso. Now, who can he play it to?
จ่ายคืนกลับเข้าในแล้วก็ปั๊มกันโดยวิ
Well, the referee sent that's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
ดิตเอาได้ ฟาวครับเจอราร์ด มีเจอราร์ดปั่นด้วยตัวเองแล้ว เข้าไปแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหปั่นเสียบมุมสวยมาก
Oh, that's an exquisite goal! Absolute perfection!
เริ่มกันใหม่ครับบอล
Underway then in the second half.
อยู่ที่คูโบะ
Team forward.
มาที่ ฮัมซิกครับ
Are we going to have a dramatic finish here?
ไปที่คูโบอีกทีจ่ายไว มาที่เคโป
Well, a goal at this stage could be decisive.
ตอกโซนหนีมาแล้วก็โดนทำฟาวล์ ฮัมซิกเปิดเข้าไปโดนมงสกัดออกมาได้ครับ
Alonso got it away.
แล้วก็ซาร่าได้บอล จ่ายมาที่
Gakpo.
กักโป กลับคืนไปที่ซาร่ามาอีกทีครับไหลทะลุช่องมาเลยครับโซบอสไลน์แล้วก็
Now Mo Salah. Szoboszlai.
กระชากไปลูกนี้โดน
Opportunity here.
เบียดไปโดย
And that is going to be all for this game.
วิดิตแล้วก็หมดเวลาการ
Well, we superb watch.
แข่งขัน
Stuart, what are you expecting?
ตาที่สามครับ อีกสักตาหนึ่งกับ
Well, they've got everything needed for a good game here.
ทาเคฟุสะคุโบะ
Two motivated teams, a vibrant atmosphere, and some very good players.
ฝ่ายตรงข้าม เริ่มเคลียร์นะครับบอลอยู่ที่เว ล่า
Let's hope we're not disappointed.
กลับคืนมาด้านหลังให้กับเนสตา ไหลเข้ากลางมา
Toure.
บอลอยู่ ที่เลอา
On the ball, Rafael Leao.
โยกหลอกอยู่ครับแล้วก็จ่ายทะลุช่องขึ้นมาข้างหน้าเลยครับโรนัลโดได้บอลอยู่
Ronaldo. Well, he's certainly not alone.
ยังได้ไหลออกข้างไปครับลูกนี้ทุ่มกลับเข้ามาเลอา
Throw in here. Rafael Leao.
จ่ายเข้ามาติดฮัมซิกครับ
And take it away.
คืนกลับมาที่นอยเออร์ เลย
Here's Neuer.
ออกบอลมาที่ฮาโต้ครับ
Socrates.
โซคาเตสจ่ายมาที่เลอาคืนไปที่ฮัม ซิก
On to Hamšík.
ออกขวาไปให้ตูรามจ่ายไวมาที่คูโบะครับคูโบะยังโยกอยู่แล้วก็กลับไปที่ตูราม
Thuram. Takefusa Kubo. Lilian Thuram.
เวลาได้บอลคูโบะ
Keeping the ball moving.
คูโบะเลี้ยงกระชากออกไปริมเส้นครับแล้วก็เปิดเข้าในมา เข้ามือของ
And under pressure, that was a fine claim.
ผู้รักษาประตูดอนนารุม่า เตะยาวมาเลยครับตรงนี้โดนมงดักได้ครับเวลาได้บอลไปที่ฮัมซิก
Vieira. Hamšík.
คูโบะ ครับสับขาหลอกเอา
Takefusa Kubo.
ปั๊มกันยังได้อยู่ครับคูโบะเปิดเข้าในมา
And support available.
แล้วก็ซัดโดยโซคาเตสครับลูกน
Can he put them in front? In it goes! The goal for one nil, and that changes the...
ี้ โอ้โหจ่าย บอลคมๆเข้ามา บอลอยู่ที่โรนัลโดครับ
And on to Toure.
ตูเล่จ่าย เข้าในมาที่เลอา
Rafael Leao.
เลอาครับกระชากออกมาริมเส้นแล้วก็โดนดักได้โดยตูราม
Tremendously strong in the tackle.
ยังเลอายังได้อยู่แต่ตูรามไปปั๊มคืนมาฮัมซิกครับมาที่คูโบ
Kubo.
เคสโป
Crespo.
เคสโปวนอยู่เอาจัดจ่ายแต่โดนดักไว้ได้ครับบอลไปถึงเบล
And the ball back with United.
เบลยิงไกลลูกนี้ยังไงครับโอ้โหเฉียวไป
Brilliant piece of skill. Manchester United recovering possession well.
มาใหม่อีกทีครับที่โรนัลโด อี ซักได้บอลครับแทงทะลุ
twenty minutes remaining.
ช่องมาเลยครับ
And he might be through here.
โรนัลโดครับหน่อยเออ ออกมาบล็อกแล้วก็ยิงซ้ำเลเอาข้ามคาน
And the ball is loose.
เปิดเข้าไปไหมเ ข้ามือนอยเออร์
Well, the free kick
ครับโอ้โหโดนบุกหนักเหลือเกิน
lacking just a little bit of guile.
ออกบอลสั้นๆมาที่ซาร่าครับจ่ายไปที่ฮาโต้
Salah.
แล้วก็ไหลมาที่
The referee's verdict is three additional minutes.
เลเอาเลเอาชิปข้ามมาให้กับเคสโปโดนดักไว้ยังไงครับโดนสไลด์ไว้แต่เสียบอลไปแล้ว
Gareth Bale.
จ่ายเข้า ในมาแล้วก็
And so the final whistle here.
หมดเวลาการแข่งขัน
The visitors come out on top, Stuart.
ครับ หลังจากทดลองเล่นตัว
Well, Derek, they did dominate the game by any means today, but overall, they had the better of the chances
ทาเคฟู สะคูโบะไป แล้วสามตาเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปสรุปกันหน่อยครับไปครับ
just
โอเคครับหลังจากที่ได้ลองเล่นทาเคฟูสะคูโบะตัวนี้มานะครับบอกได้เลยว่าเขาให้อารมณ์ความพิ้วแบบเดียวกับเล่นฟิลโฟเดนเลยล่ะครับค่าพลังของเขาเนี่ยครับโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับโดยให้มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามการเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยสี่สิบแปดการควบคุมบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดความว่องไวเนี่ยให้มาสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเลยนะครับปฏิกิริยาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามาพร้อมกับความเร็วครับดูสปีดต้นของคูโบะตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับแล้วก็สปีดปลายอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองทำให้ในเกมนะครับเขาเป็นนักเตะตัวเล็กที่ผิวจัดๆสามารถเล่นท่า skill ได้ผิวและไวตามอนาล็อกที่เรากดเลยนะครับการเลี้ยงบอลและการควบคุมบอลเนี่ยไปกับบอลได้ดีมากๆปฏิกิริยาดีแล้วก็มีความว่องไวนะครับสำหรับสายผิวเนี่ยน่าจะถูกใจตัวนี้แหละครับส่วนสมดุลที่ให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็มาชดเชยในเรื่องของความแข็งแรงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกับส่วนสูงที่มีแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะตัวเล็กที่ไม่สามารถไปเบียดปะทะและชนกับกองหลังใดๆได้นะครับแต่ว่าค่าความสมดุลที่ให้มานะครับก็ทำให้เขาเป็นตัวหนึ่งซึ่งเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่เขาต้องดวลกับแบ็คฝั่งตรงข้ามในเรื่องของการส่งบอลนะครับก็สามารถทำได้ดีนะครับในเกมโดยค่าการส่งบอลเนี่ยให้มาที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดการส่งลูกใกล้หนึ่งร้อยยี่สิบสามส่งไกลหนึ่งร้อยห้าการมองหรือว่า vision หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็การเปิดบอลหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาพร้อมกับเส้นโค้งหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วก็ฟรีคิกหนึ่งร้อยนะครับการเปิดบอลเนี่ยทั้งส่งไกลและส่งไกลทำได้ดีครับส่วนในเรื่องของการทำประตูนะครับค่าการยิงเนี่ยให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าการทำประตูหนึ่งร้อยสี่สิบลูกยิงไกลหนึ่งร้อยสิบสามพลังยิงหนึ่งร้อยสิบห้าการคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วก็ลูกวอลเล่หนึ่งร้อยการยิงในเกมเนี่ยของคูโบะนะครับเขาเป็นตัวที่สอดเข้าไปหาตำแหน่งทำประตูได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับโดยเฉพาะลูกตัดเข้าในแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายนะครับถือว่าคมมากๆเลยครับส่วนข้อเสียของทาเคฟูสะคุโบะตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวเล็กนะครับสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็ความแข็งแรงที่มีเพียงแปด ดสิบเจ็ด กับลูกมงที่ให้ค่าพลังมา แปดสิบห้า แล้วก็การกระโดด เก้าสิบเอ็ด นะครับในเกมเนี่ยก็คาดหวังอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าตัวก็เล็กด้วยแล้วพลังในการกระโดดก็น้อยด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของค่าพลังงานนะครับที่ให้มาเพียงสี่ดาวเนี่ยทำให้เขาก็จะหมดไวอาจจะต้องมีตัวสำรองไว้เปลี่ยนให้เขาหน่อยโดยรวมแล้วนะครับทาเคฟูสะคุโบะตัวลาลิก้า สองห้า ตัวนี้ก็เป็นนักเตะตัวหนึ่งที่พิ้วมากๆนะครับใครที่ชอบนักเตะตัวพิ้วๆเล่นท่า skill บ่อยๆนะครับผมแนะนำเลยครับทาเคฟูสะคุโบะเล่นแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับสนุกคุ้มค่าถ้าใครเปิดได้เนี่ยตีเป็นเม็ดแดงเล่นได้ชิวๆเลยครับส่วนถ้าใครจะซื้อตอนนี้ในตลาดนะครับก็จะมีสองร่างที่ดีที่สุดของเขาก็คือร่างตรุษจีน สองห้า นะครับกับร่างที่ผมใช้อยู่ในวันนี้ก็คือร่างลาลิก้า สองห้าตัวลาลิก้า สองห้า นะครับตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อย เอ็ม นะส่วนตัวตรุษจีน สองห้า นะครับตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ราวๆ เจ็ดร้อย เอ็ม ความแตกต่างของทาเคฟุสะคุโบะสองตัวนี้ก็คือเรื่องของการยิงตัวตรุษจีน สองห้า นะครับมีค่าพลังในการยิงที่สูงกว่าประมาณ ห้า หน่วยส่วนค่าพลังอื่นๆเนี่ยแตกต่างกันแค่ประมาณ สอง หน่วยเท่านั้นเองครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครเปิดได้คุโบะตัวลาลิก้าก็สามารถมาเล่นได้ครับแต่ถ้าจะไปให้สุดก็ไปที่ตัวคุโบะตรุษจีน สองห้า ได้เลยสำหรับใครที่ได้ลองเล่นทาเคฟุสะคุโบะทั้งสองตัวนี้มาแล้วนะครับก็สามารถมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Like กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆครับแพ็ก สามพัน ประจำวันไปกันเลยครับ สามพันหนึ่ง สามพันสอง และ สามพันสาม โปรตุเกส เอส ที ลิเวอร์พูล ดิเอโกโจตา มาหลายตัวแล้วนะเนี่ย